Superstar Idol Awards 2025 ร่วมโหวตร่วมเชียร์ซุปเปอร์สตาร์ไอดอลของคนไทยทั้งประเทศ รางวัล Superstar Best Actress 2025 G1 ยาย่าอุรัสยา สเปอร์บัน จากละคร 1 ในร้อย ช่อง 3 HD G2 ใหม่ดาวิกา โฮเน่ จากซีรีส์แม่หยัว ช่องวัน 31 G3 มุกดานรินทร์รัก จากละครไฟน้ำค้าง ช่อง 7 HD G4 แมทพีรณี คงไทย จากละครหวานรักต้องห้าม ช่อง 3 HD G5 ใบเฟิร์นพิมชนก ลือวิเศษไพบูลย์จากละครทองประกายแสด ช่องวัน 31 G6 ยดานรินยา กุลมงคลเพชร จากละคร ขวัญฤทัย ช่อง 3 HD G7 แอฟทัศออน พักสุขเจริญ จากละคร สงครามสมรส ช่องวัน 31 สำหรับวิธีการโหวตรางวัล Superstar Idol Awards 2025 วิธีที่ 1 โหวตผ่าน SMS ด้วยการพิมพ์รหัสศิลปิน และส่งข้อความมาที่หมายเลข 468 9988 ครั้งละ 6 บาท โหวตได้ 1 คะแนน หมายเลข 468 9666 ครั้งละ 60 บาท โหวตได้ 10 คะแนน วิธีที่ 2 โหวตผ่านระบบออนไลน์ สามารถโหวตได้ทั่วโลกตลอด 24 ชั่วโมง และวิธีที่ 3 โหวตผ่านคูปอง Big Vote คูปอง 1 ใบ โหวตได้ 50 คะแนน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทาง Facebook mayatv ใครจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ไอดอลแห่งปี คุณคือผู้ตัดสิน ร่วมโหวตร่วมเชียร์ซุปเปอร์สตาร์ไอดอลของคนไทยทั้งประเทศ โหวตพร้อมกันทั่วประเทศได้แล้ววันนี้ถึงวันที่ 10 มีนาคม 2568